มื้อนี้แม่ต้อย เอา โอ้ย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  พบเจอกัน โดนแล้วว่าพ่อพี่พ่อน้องพี่น้อง เอออย่าหลงอย่าลืม พ่อพี่พ่อน้องคือเก่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดหยัง
สิเมียนอันนี้ไล่สดแล้วก็สิ หนึ่งเขาอยู่ เฮ็ดให้กิน
ปกติดีบ่ซั่นเนาะ
ไว้มันก็บ่แล้วนะก็หนึ่งเขาอยู่เนาะก็ไปแล้ว สิกับพี่แรงพุ่นละ หนึ่งเขาอยู่แม่ ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไล่บ่ถึกซ่องโอ้ย